ในการที่เรามาปฏิบัติธรรมนะก็เพื่อที่จะพ้นทุกข์ ความทุกข์ก็มีอยู่ ทุกกายทุกใจนะไม่ทุกข์ที่กายก็ทุกข์ที่ใจนั้นเราศึกษาความทุกข์ก็ศึกษาที่กายที่ใจนะการศึกษาตรงนี้เราก็ใช้สติเป็นเครื่องมือในการพิจารณานะมีสติมีสติมีสตินะนี้เราในองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าทำดีละเว้นความชั่วนะละเว้นความชั่วทำความดีนะแล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องแผ้วผ่องใสนะทำจิตให้ขาวรอบบางแล้วแต่นะแล้วแต่เขาพูดไปแต่ไอ้ไอ้ตรงไอ้เว้นความชั่วเนี่ยแล้วก็มีศีลใช่ไหมแล้วก็ทำความดีกับบุญทำบุญส่วนเรื่องของทำจิตใจให้ขาวรอบทำจิตให้ขาวรอบทำจิตให้ผ่องแผ้วผ่องใสไกลจากกิเลสตัวเนี้ยมันก็คือการปฏิบัติในการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็แบ่งเป็นสองอย่างเขาเรียกว่าเป็นกรรมฐานเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองอย่างคือสมถะกับวิปัสสนาฐานกับวิปัสสนากรรมฐานตัวเนี้ยเป็นธรรมฐานสองอันการปฏิบัติสองอย่างไอตัวสมถะเนี่ยมันได้ความนิ่งสงบความนิ่งสงบสมถะคือทำจิตให้มันอยู่ในอารมณ์อารมณ์เดียวเนี่ยสัมมาอรหังสัมมาอรหังยุบหนอพองหนออะไรต่างๆนะทำง่ายแบมือขวาไอ้คว่ำมือหรือว่าจะทำอะไรลูบมืออะไรต่างๆเนี่ยเป็นการทำให้เรารู้ตัวนะเป็นเป็นรู้ที่ที่เดียวรู้จุดเดียวเหมือนกับเราเพ่งกสิณอะไรประมาณนั้นเป็นสมถะสมถะอยู่อารมณ์เดียวจิตเป็นหนึ่งตรงนี้แหละมันจะได้ในเรื่องของการที่เราความสบายแล้วก็จิตมีกำลังแล้วก็มันจะช่วยลดนิวรณ์ดับนิวรณ์ไปได้ เขาเรียก กิจของสมถะเนี่ยมันคือกำจัดนิวรณ์ ตัวกิเลสมีเยอะนะมันมีอะไรเยอะแยะนะสังโยชน์ โยคะโอคะอะไรเนี่ยนะเยอะแยะ ไอ้ตัว แต่ว่าไอ้ตัวนิวรณ์เนี่ยตัวแรก นะที่ เราต้องกำจัด นั้น กิจของสมถะเนี่ย กำจัดนิวรณ์ได้เป็นตัวแรกเลย นะ พอนิวรณ์ ดับไปเนี่ยนะมันก็จะเกิดปิติขึ้นมา นั่นแหละ ปิติเอก ปิติสุข จากวิตกวิจารก็เป็นปิติสุขเรื่องของสมาธิเรื่องของฌาน ทีนี้ถ้า เป็นในเรื่องของกิจของวิปัสสนาก็คือกำจัดอวิชชา อันนี้ก็ตรงๆเลยนะ วิปัสสนาเนี่ย นะ เป็นตัวกำจัดอวิชชา วิปัสสนากรรมฐาน วิ แปลว่าแจ้ง นะ ปัสสนาก็คือแจ้งปัญญาปัญญารู้แจ้งนั่นแหละ ปัญญารู้แจ้งแจ้งในอะไร แจ้งใน รูปนามขันธ์ห้านั่นแหละ ว่ามันไม่เที่ยง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งหลาย ไม่เที่ยง เกิดดับบังคับไม่ได้ ตัวตนอยู่จริงเป็นมายาเป็นทุกข์ เป็นทุกข์ในที่นี้มันทุกข์ของมันนะที่จริงไม่เกี่ยวกับทุกข์ของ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 ที่ใครนะเป็นทุกข์ของขันธ์ห้านั่นแหละ ขันธ์ห้ามันก็ทุกข์ของเอง อันนี้ให้ทุกคนเข้าใจไว้นะว่าการที่เราปฏิบัติอันไหนมันเป็นสมถะไหนมันเป็นวิปัสสนา สวดมนต์นี่ก็เป็นสมถะ นิ่งอยู่กับการสวดมนต์อยู่อารมณ์เดียวนะ เรานิ่งก็ได้สมถะส่วนหนึ่ง ทีนี้เรามาดูว่า ขณะที่เรา นั่ง สมถะอยู่เนี่ยสมถะคือ อารมณ์เดียวนะสมถะคืออารมณ์เดียวนะคือจิตมันนิ่งนะ นิ่ง นิวรณ์ไม่มีความฟุ้งซ่านไม่มีความฟุ้งซ่านคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นไม่มีเพราะจิตมันรวบ จิตมันรวมตัวมาเป็นหนึ่ง เนี่ย มันไม่มีความฟุ้งซ่านไม่มีอะไรจิตรวมตัวและมีกำลัง ดังนั้น ในการปฏิบัติเนี่ยมันจึงจำเป็นต้องมีทั้งสมาธิแล้วก็วิปัสสนาด้วยเอ่อสมาธิ นะ คือต้องมีทั้งสมถะและวิปัสสนานั่นแหละ สมถะมันก็ได้เรื่องของสมาธิพูดได้ ทีนี้เรา ก็ลองดูกันนะว่า เราปฏิบัติ กันยังไงนะที่ เราปฏิบัติกันในแต่ละวันเนี่ยคือ ในเรื่องของการ มีสติ นะ น้อมความว่างแล้วก็ทำงาน แล้วก็รู้ตัวเนี่ยมีสติเนี่ยคือการรู้ตัวใช่ไหม ตัวรู้สึกตัวด้วยสัมปชัญญะด้วย สติสัมปชัญญะ การที่เรามีสติอยู่เรื่อยๆเนี่ย มันจะมีสมาธิ ด้วยในตัวของมัน ในการที่เราปฏิบัติเนี่ยนะ แต่ถ้าเราปฏิบัติ สมถะเนี่ย ถ้าจะให้ได้กรรมฐานเนี่ย พอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเราจะต้องมาเขาเรียกเจริญปัญญา การเจริญปัญญาก็คือการที่เราไปรู้ว่า สิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ดับนะ อารมณ์นี้เกิดอารมณ์ ต่างๆนี่นะเห็นการเกิดดับเห็นสิ่งที่มันไม่เที่ยง คือเพื่อให้เห็นไตรลักษณ์ ในรูปนามนี่แหละ ทีนี้ หรือว่าเห็นปฏิจจะอ่ะเออปฏิจจะเนี่ย ปฏิจจะเพราะอวิชชา เป็นปัจจัยให้เกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยนะ
อย่าเพิ่งออกจากสมาธินะนั่งต่อไปแป๊บนึง ต่อเลยเจ้าค่ะ
ก็ถือว่าของเขาแรงนะ แรงพอสมควรนะ พูดแล้วก็มีดับ มีตัดสายนะ มีตัดสายด้วย
มาสเตอร์นั่นแหละ มาสเตอร์มาที่ตาร้อง
ก็คือปฏิจจะเนี่ย คือ จริงๆแล้วปฏิจจะเนี่ยนะ มันมัน การที่ปฏิจจะมัน ไปในแต่ละ ในกระบวนการปฏิจจะเนี่ยนะ มันผ่านไป จากอวิชชาเนี่ย นะผ่านไปที่ สังขารเนี่ยนะอวิชชาเป็นปัจจัยนะให้เกิดสังขาร มันไม่ต้องปะทะนะหมายถึงว่ามันไม่ต้องคอนแทคกันมันไม่ต้องไม่ต้องมีการ ปะทะ ไม่ต้องมีการชนกันนะ มันเป็นลักษณะของคลื่นนะ อวิชชาเนี่ยนะ มันก็เป็นเหตุปัจจัยมันเป็นคลื่นไปคลื่นความคิดคลื่นการปรุงแต่งอะไรต่างๆเนี่ยมันไป อย่างเช่นตาเงี้ย ตากระทบรูปปุ๊บเนี่ย อายตนะภายนอกอายตนะภายในปุ๊บนะ ญาณ การกระทบเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมันมันแต่มันไม่ได้ไปเชื่อมกันนะมันไม่ได้ไปแตะมันถูกกันตาเนี่ยมันไม่ได้ไปถูกกับ วัตถุที่เราไปดูไปเห็นนะใช่ไหม นั้น อายตนะภายนอกกับภายในเนี่ยมันไม่ได้ต่อกันไม่ได้เชื่อมกันนะมันเหมือนกับว่า มันมีอำนาจที่จะปะทะปะทะกันมาได้ จากวิญญาณจากสู่วิญญาณเนี่ย ให้เกิดเป็นผัสสะ ผัสสะเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปเชื่อมกับเวทนาใช่ไหม แต่มันก็เป็นปัจจัยให้ไปเกิดเวทนาได้เวทนามันก็ไปเชื่อมกับตัณหา แต่มันก็มีคลื่นพลังงานมันมีอำนาจในการดันดันไป ดันไปให้ไป ไปเป็นตัณหาให้จนได้ ตัณหามันก็ดันมีอำนาจไปนะเป็นเหตุปัจจัยกันไปอย่างเงี้ย นี่แหละมันเป็นกฎของธรรมชาติ กฎของธรรมชาติ ที่ ที่ เรียกว่า สังกตะธรรมทั้งหลายมันมันต้องโดนตรงเนี้ยนะเป็นแบบเนี้ย มันเป็นเหมือนคลื่นเป็นเหมือนคลื่น ของสังขารของการปรุงแต่งทั้งหลาย มันเป็นเหตุปัจจัยซึ่งกันและกัน มันไม่ต้องคอนแทคกันมันไม่ต้องมาชนกันนะนะ เป็นเวฟอ่ะเป็นเวฟ เป็นคลื่นพลังงาน ปะทะตุ้มๆๆนะ แค่เอา เนี่ยเอามือไปชนกันปั๊บเนี่ยนะ สมมติเราเอามือไปถูกเอวเพื่อน เพื่อนถามเฮ้ย เฮ้ย เอามาชนทำไม ถามแค่นี้ ให้ปฏิจจ์ครบละปั๊บเดียวเนี่ยมันครบละ คือ มันเกิดทุกข์ยังไงมันเกิดเฮ้ยทำไมต้องถามแล้วไงเฮ้ยมาชนฉันทำไมทำไมต้องชนกันคนเดินชนเราเงี้ย ปั๊บปฏิจจ์มันเกิดปุ๊บทั้งรอบเลยนะแป๊บเดียวเนี่ยเฮ้ยชนทำไมทำไมไม่ขอโทษวะนะ มันเป็นเรื่องได้นะ นี่เรื่องของ ปฏิจจ์ปัญญามันปัญญาตอนนี้มาถึงเนี่ย ถ้าวิปัสสนาถึงมันจะรู้เลยปุ๊บ ดูเอา ทัน มันจะทัน ก็ คือมัน มันเหมือนกับว่า กฎแห่งกรรมตัวเนี้ยมัน มันมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้เชื่อมกันนะ ทำไว้อย่างนั้นนะ แต่มันก็มีแรงผลักดัน ให้มาเกิดวิบาก คือกรรมมันมันดับไปแล้วแต่ว่า คนก็เอาวิบากมาซัดกันใช่ไหม เอาวิบากมา โนเนีย เพราะนั้นมัน เรื่องมัน เป็นอำนาจ ของ พลังงาน ที่มัน มีแรง ไปผลักดันกัน เป็นเหตุปัจจัยกัน คนในสมัยพุทธกาลเนี่ย คือ อย่าง พาหิพระพายพายะใช่ไหมแล้วก็ใคร องคุลิมานอย่างเงี้ย พระเจ้าพูดไม่กี่คำ สำเร็จละ นั่นต้องยอมเลยว่าคือเราต้องยอมรับว่าเออบารมีเขาถึง บารมีเขาเขาใกล้แล้วบารมีมันจะถึงแล้วอ่ะมันกระตุกนิดเดียวอ่ะ เหมือนเรือใกล้จะจมอ่ะนะ บรรทุกข้าวสารมาเพียบเต็มลำเรือเลยใส่ไปอีกเม็ดเดียวก็จมอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยกระตุกนิดเดียวนะ นี่อย่างพวกเราเนี่ยมากระตุกนิดเดียวเลยนะ เห็นไหม มันก็แค่ อวิชชาอวิชชา อวิชชากับความไม่รู้ วิชาก็คือ ความที่มันรู้ ทีนี้ อวิชชา กับวิชามันก็อยู่ที่เดียวกันแหละ ชา ไม่อยู่เนี่ย แค่เรามีปัญญาไปกลับมันแค่นั้นเองนะกลับหัวมัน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 ก็แค่นั้นแหละใช่ไหม เอาง่ายๆนะ คิดง่ายๆการที่เข้าใจวิชาอวิชชาเนี่ยอวิชชาเนี่ย มันมีเกิดมีดับ มันมีเกิดมีดับใช่ไหม งั้น แล้วไอ้วิชาที่มันเกิดดับเกิดดับเนี่ยมันเกิดดับมาจากอะไร มันก็ต้องเกิดดับมาจากความที่มันไม่เกิดไม่ดับถูกป่ะ เออมันแค่นี้แหละ เนี่ยธรรมะมันที่มันง่ายๆมันก็ง่ายๆนะ อวิชชา มันคือการเกิดดับ นะคือการพอเกิดปุ๊บมันก็เป็นทุกข์มา เกิดปั๊บเนี่ยพอเกิดขึ้นก็ก็มาเจอกฎ ไตรลักษณ์ เปลี่ยนแปลงเกิดปั๊บเปลี่ยนแปลงแล้วเสื่อมสลายไป ไม่มีตัวตนอยู่จริงตัวเนี้ย และไอ้ที่มันเกิดมันดับมันเกิดมันดับอ่ะมันเกิดมันดับอยู่บนอะไร เนี่ยมาสเตอร์ไทยท่องทุกวันเลย มันก็เกิดมัน จากความที่มันไม่เกิดไม่ดับ ไอ้ความที่มันไม่เกิดไม่ดับคืออะไรมันก็คือความว่างๆอ่ะเออมันว่างๆมันไม่เกิดไม่ดับ เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของความว่างนะ ความว่างของเราเนี่ยคือว่างจากอัตตาตัวตนทั้งหลาย พอมีอัตตาปุ๊บมันก็เกิดแต่ แต่พอมันไม่มีอัตตามันก็ดับ และไอ้ที่มันเกิดมันดับมันเกิดมันดับบนอะไรมันก็เกิดดับเกิดดับบนความที่ มันไม่เกิดไม่ดับก็คือ เกิดดับบนความว่าง เนี่ย ตรงเนี้ยนะ ก็แค่เรานะ ตัวที่ไม่เกิดไม่ดับเนี่ยมันก็คือตัว วิชานั่นแหละ ทำยังไงก็ได้นะให้จิตมันเห็น ตัวเกิดดับ และอะไร นะที่มันมารองรับ ความเกิดดับ ก็คือความที่มันไม่เกิดที่มันไม่ดับ ก็เอาจิตมาอยู่ที่ตัวนี้แหละ ความที่ไม่เกิดไม่ดับ ตัวที่ไม่เกิดไม่ดับเนี่ยคือตัววิชา แต่ว่ามันก็ยากสำหรับการที่คนจะมีปัญญามาเข้าใจตรงนี้ได้ฉับไว พูดมันง่าย แต่ว่าเนี่ยพูดแบบเนี้ยมันจะมีเนี่ยมันจะพูดง่ายๆให้ฟังง่ายๆอย่างนี้แหละนะ ทุกคนจะได้เข้าใจแบบง่ายๆเลย อวิชชา มันทำให้เกิดให้ดับแหละอวิชชามันทำให้ทุกข์ทำให้เกิดความทุกข์เกิด เกิดนะนะเกิดแก่เจ็บนะแล้วก็สิ้นสลายไปดับไป ก็มันไล่สายปฏิจจะใช่ไหมล่ะเราก็ไล่ดูนะก็มาจากอวิชชา ก็ถ้ามัน แล้วอวิชชามันเกิดจากอะไรแล้วลองไล่ดูว่าปฏิจจะทั้งสายเนี่ยมันเกิดจากมันมันมันเกิดเนี่ยมันเหมือนหนังอ่ะมันเหมือนหนังละครอ่ะเรื่องนึงอ่ะรึบไปเนี่ยหนึ่งรอบเนี่ย มันเกิดดับเกิดดับเกิดดับใช่ไหม พอ อ่ะพอผัสสะเกิดปุ๊บ นะ เวทนาเกิดเวทนาเกิดผัสสะดับ พอเวทนาเกิดปุ๊บพอเวทนาดับตัณหาเกิดตาม ตัณหาเกิดมาปุ๊บ อุปทานเกิดตัณหาดับ ภพเกิดอุปทานดับ ชาติเกิดภพ ดับไปมันก็รู้ปุ๊บเกิดดับเกิดดับอย่างเงี้ยและที่มันเกิดมันดับอะ อะไรที่มันมารองรับสิ่งนี้สิ่งที่มารองรับมันเกิดดับเกิดดับก็คือความที่มัน ไม่มีการเกิดดับมันคงสภาวะมันอยู่อย่างนั้นน่ะมันก็คือความว่าง สภาวะของความว่างๆสภาวะของความที่เป็นปฐมธาตุ เดิมแท้ของมันนั่นแหละที่มันอยู่ก่อนหน้านั้น นะ มันก็สาวไปถึงเรื่องของที่ มาสเตอร์ได้เล่า ให้ฟังไม่ใช่เล่าคือพูดให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้มันมีธรรม มันมีความว่างๆอยู่นะ ความว่างๆเนี้ย มันมีปฐมธาตุอยู่นะในความว่างนั้น ปฐมธาตุเนี้ย พอมันเจอกฎ ของธรรมชาติบีบคั้นมากๆเนี่ยมันก็ กลั่น เป็นธรรมแปรรูปออกมา เกิดเป็นสังคตะธรรม ดับปุ๊บก็ ตกภายใต้กฎทันที ก็กฎของไตรลักษณ์กฎของอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทก็แล้วแต่เกิดรูป เกิดนะนะแล้วทุกวันนี้มันก็อิทัปก็ยังทำงานอยู่มันก็ยังวิวัฒนาการไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ และสิ่งที่มันอยู่เบื้องหลังทุกอย่างก็คือความว่าง อยู่เบื้องหลังความคิดอยู่เบื้องหลังความโอ้สารพัดทุกเรื่องนั่นแหละ ความว่างก็คือที่มันไม่เกิดไม่ดับ แค่นี้แหละนะ ธรรมะมีอยู่แค่นี้ นี่เราก็ลองดูว่า จริงหรือไม่จริงวะ ไปไล่ดูไล่ดูปฏิจจ์ปั๊บ อ๋อเพราะสิ่งนี้เกิด อ่าสิ่งนี้ก็เกิดมันก็เกิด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  แล้วไอ้สิ่งที่ดับมันก็ดับดับดับให้มันเกิดมันดับ แล้วพอตอนมันเกิดมันไม่ดับมันก็ว่างมันก็แค่นั้นนะ ทีนี้จิตเรามันจะเห็นไหมอ่ะ เราจะมีปัญญาพอไหมจะเห็นตรงนั้น เพราะว่ามันมี อารมณ์บัญญัติต่างสมมติบัญหลายที่มันมีเกิดขึ้นมานะ ที่เราเรียกกันว่า บัญญัติทั้งหลายที่เกิดขึ้นมา นั่นแหละมันทับซ้อนกันมากมาย จนกระทั่งเรา ไม่สามารถที่จะนะมีปัญญาไปถึงต้นสายปลายเหตุได้ นั่นก็ เบื้องต้นก็ นั่นแหละทำงานด้วยความว่างไป ได้งานที่ดีด้วยนะประสิทธิภาพของงานก็ดีด้วยนะ ชีวิตเราก็ดีขึ้น อัตราเราก็ลดลง เมื่อมันว่าง รู้ว่ารูปนามขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตน ที่เราจะไปยึดมั่นถือมั่นมันได้ ถ้าไม่มีตัวเราก็ไม่มีตัวเขาเหมือนกันนั่นแหละใช่ไหม เพราะไม่มีเราไม่มีเขาก็ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา มันก็มีแต่ธรรมธาตุ ที่หมุนเวียนเปลี่ยนไป ตามเหตุปัจจัยของมัน มีเหตุมันก็เกิดหมดเหตุมันก็ดับ ก็เกิดดับเกิดดับของมันอย่างนั้นแหละ งั้นเรา จะมาเป็นผู้ดูอ่ะ แค่เรามาเป็นผู้ดูกันนั่นแหละ เราจะรู้เลยโอ้อวิชชาเนี่ย โอ้มันทำให้เกิดให้ดับให้เกิดให้ดับให้เกิดให้ดับ เป็นมายาล้วนๆเลยดีกว่านะ แล้วเราก็ถอยออกมาดู โอ้โห นะ น้ำตาไหลเลย ตายแล้วยึดมากี่ภพกี่ชาติแล้ว นะ นั่นก็ การตั้งคำถามที่ถูกนะ มันจะเป็น ญาณปัญญาอย่างหนึ่งนะ สังเกตคนนะถ้าถามอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้ามาถามอะไรเราเนี่ย เราจะรู้เลยนะคนถามคนเนี้ยเขามีปัญญาแค่ไหนมาถามเราเนี่ย เจ้าท่านก็ถาม ทำไมเราต้องมีชั้นวรรณะมี พระกษัตริย์อะไรต่างๆใช่ไหม ถามว่าเอ๊ะทำไมคนมันต้องมีชั้นวรรณะมันไม่ทำไม คนเกิด เป็นยังไงอะไรยังไงท่านก็ ทบทวนเนี่ย คำถามของท่านเนี่ยมันเป็นคำถามโอ้โหผู้ที่มีญาณท่านสูงมากนะเป็นญาณปัญญาเลยนะ